เป็นไงบ้างวันนี้ เหนื่อยไหมคะ ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนเยอะๆนะ วันนี้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นไหม มีเหรอ ไหนใครทำอะไรเล่าสิใครทำอะไร ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรื่องแย่ๆมันก็จะผ่านไปเองโอเคไหม มันอาจจะยากนิดนึงนะ
สวัสดีครับอยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผม
แต่ เขาเชื่อเธอทำได้ โอเคไหม
โอ้รู้สึกว่าจะน้ำเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โห น้ำเสาะหมดเลยนะครับข้างทางนะครับ วันนี้เราก็ จะไปใส่ทรายกันนะครับผม เราจะเข้าไปทรายได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะเข้าไปได้บ่ล่ะจังเสีย น้ำมันขึ้นหลายแท้ มันไม่ถ่วมบอลหรอครับอืม โอ้ตายหาเลยถ้ามาเสียเที่ยวนี่เรียบร้อยครับผม ตีเปล่ากลับอีกเสียเงินอีก เสียน้ำมันอีกนะครับผม อู้น้ำไหม นะครับ โอ้ อ๋อถ่วมต้นไม้เลยวะ น้ำมาแต่ซ้ายหลายแท้ เอ้ยชอบอึ๊บโอ้โห เรามาเอาบ่อตั้งสวัสดิ์นั่นเองครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่อทรายข้างหน้าเฮานี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาเอานะครับ อู้ดูถ่วมปลาอยู่ข้าเขา สุดยอดสุดยอด เฮ้ยมันเข้าไปได้ปะเนาะเนาะมีแต่แนวยากๆแท้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมลงไปคุยกับ ตาช่างก่อนนะครับผมตาช่างหรือเสมียนนั่นเอง ครับผมก็ไปคุยกับเสมียนเสร็จแล้วนะครับเสมียน แกก็บอกว่าให้ขึ้นตาสร้างรถนะครับ งูกองทรายบักไง เออ <laughs> ถ้าได้มาบอนี่นะครับต้องได้ขับแมคโครเองนะครับเวลาถ้าสมมุติว่ามันเกินหรือว่ามันขาดจังเสียนะครับขับแมคโครตักเองนะครับ <laughs> โคตรโหดนะครับเออนะครับ นี่ครับ อ่าเขากด ออดละเขาก็ต้องลงนะครับ บอนี่ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี เคย อ่าต้องมาแน่นอนครับผมนะครับพวก ทีมงานขับรถอะนะครับ เอฟ ซี ที่ขับรถ ไส้รถ ที่ทรงไส้ทรงอย่างนะครับนะครับ ต้องเคยมาแน่นอน บอนี่รถก็เข่าหลายเหมือนกันนะครับ โอ้ยครับเบิ่งน้ำเนี่ยตรงนี้นะครับสูงนะครับเพราะว่าต้นยูคามันสูงอยู่แล้วนะ เบิ่งน้ำโอ้ <laughs> น้ำไหม เป็นตะมะวานแห่เถอะ นะครับ เออนะครับ หลุมไหม อุบาทอุปโลครับผม โอ้ นะครับมันก็ ออกจากแคบๆนี้จังหน่อยด้วยครับ มันสวนกันยากนะครับผมนะ เราต้องลบ ลบให้รถหนักเขานะครับผมนะเขารถเปล่า รถเปล่าต้องลบให้รถหนักนะครับนะนะครับ เบิ่งว่ามันก็แคบๆนะครับเบิ่ง เพราะแต่ลมๆกันนี่แหละนะครับ เค เอ พี ครับผม คอนกรีต เอ้าสามหกก็สิมาใส่ลูกสามคันไอ้สองคัน มันเป็นลูกมันแท้ๆนะครับอ่ะ ไปต่อ ก็คือไผที่จะเอาทรายนะครับผมนะ ฝ่ามาเอาเด้อครับเนี่ยเนี่ยมวลน้ำมหาศาลเลยนะครับเนี่ย โอ้ คักหลายคักหลายนะครับ น่าจะมาไหลมาแต่ทางพุ่นแหละครับผมอีสานตอนเหนือนะครับ มวลน้ำ หลายหลายนะน้ำ ช่วงนี้นะฝนนี่ก็นั่นแหละครับต้องระวังนะครับผมนะ ปึ๊บปั๊บนี่มันถ่วมเลยเด้น้ำนี่มันบ่ค่อยเด้ครับ แต่ผมซื้อแหมานี่ผมหวานเลยนี่ <laughs> จอดหวานแหจะข้าวหนึ่ง ปลาไหลอยู่แล้วนะครับน้ำมูลนะ น้ำมูลน้ำซี่นะครับผมนะ แม่น้ำชีนั่นเอง โอ้นะครับ ไปเข้าไปเบิ่งในบอดีกว่านะครับอู้ ลุ่มไหม ถ้ากล้องสั้นก็ขออภัยนะครับผม มัน หลุมมันหลายครับหลุมมันหลาย ทางบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าข้างหน้าข้างล่างอ่ะมันเป็นน้ำเนาะมันก็ ยุบตัวแน่หยังแน่นะครับผมนะครับเขาใส่ทรายออกไป อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งในบ่อดีกว่านะครับ ว่ามันสิเข้าได้เข้ายากบ่นี่ เบิ่งทรงเหรอ ถึง หม่องใส่ทรายละเนี่ย โอ้ โหน้ำ มาถึงนี่เลยนะน้ำนะ มันแบบว่ามัน ริมๆเลยนะครับผมนะครับโอ้แต่ตรงนี้สูงสูงนะครับ ตรงเนี้ยมันสูงแห้งอยู่ เมื่อก่อนผมมาตอนหนาแรงนะโอ้สูง เบิ่งบ่อทราย สมพ่อแต่เขาบอกว่าให้ฝ่าวมาเอาทรายแล้วไหม นะครับ อืมมันถ่วมคักปานนี้ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะต้องไปทำยังไงเนี่ย เอาไส้หยาบไส้ละเอียดอยู่ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ค่อยถอยให้จังไหนนี่ ว่าไปกลับรถ โอ้ข้างในมันไปกลับรถได้อยู่ กลับได้บ่วะ ครับนี่ รถตักหลุดเอียงเนี่ย นี่ครับ ชอดชอด โอ้นี่บ่เขาเฮ็ดไส้จังซี่บ่วะ นี่ แปดห้าหก เอช นะครับ โอ้ โคตร คันบักไงเลยนะครับ คันบักไงเลยอะ เบิ่งยาง บ่แม่นยางตันนะครับนี่ เติมลมแล้วครับผม ใส่ประมาณจักตักประมาณสามตักวะ ใส่ประมาณสามตัก โอ้ยอย่าว่าเปียกเถอะเอาแต่เปียกๆให้เว้ย ครับจัดไปนะครับ เดินหน้าต่อครับผมนะ ไม่มีก็ต้องดิ้นรนนะครับผม ไม่มีพ่อแม่หาให้แล้วก็ ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองนะ ธรรมดาครับผมนะครับ ถึงจะมีพ่อแม่หาให้หรือไม่มีพ่อแม่ให้เราก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองนะครับอย่าลืมนะ เพราะว่าพ่อแม่เราก็ไม่ได้อยู่ กับเราไปถึง จน เราตายนะครับผมนะครับ ผมพูดถูกไหมครับนะ ไม่มีไผมาอยู่กับเฮาจนตายแล้วครับผม มีแต่เฮานี่แหละ ที่จะซอยเจ้าของไปนะครับ พ่อยังอ่ะ เอออย่าใส่อย่าใส่หนาๆเด้อครับเออ ของผมบ่ค่อยมักหนา โอ้ครับรถแรงรถแรง ทางเอาทางเอา โอ้ใหญ่เลยครับใหญ่ รถประเทศจีนเนี่ยเลย อันนี้ก็ เขามาเฮ็ด แคทหรือเปล่า เขามาทำไมโครแคทนะครับ สุดยอดครับสุดยอด เล่นระบบใส่หนาอีกแล้วนี่แล้ว ผมไม่ค่อยมักใส่หนานะครับมักใส่หลังๆนะ มันหมุมหนาเลยรถแล่นบออกนะเปลืองน้ำมันพร้อมนะครับ เออประมาณสองสามตัก ตัวลูกก็อยู่ประมาณสี่ตักหรือเปล่า ก็เฮ้ยผมล่างแล้วแต่ว่าฝนตกนะโอ้ฝนตกแห้งอยู่ตอนมาตกอยู่แถวๆอำเภอคูเมืองครับผม นะ ไปจัดไปนะครับ อ่า เอ บี ปิโตเลียมอ๋อนะครับหัวลาก โอ้ยอย่าฝ่ามันนี่นะครับ ผมต้องถอยออกนะครับ ผมขี่ข้านเขาไปกราบข้างใน เพราะว่าของผมมันล็อก ถ้ามันล็อกถอยเขาไม่ได้นะเพราะของผม ไม่มีล็อกถอย มันมันหลุด น็อตมันหลุดก็เลยยังไม่ได้เห็นว่าเป็นยังครับอ่ะ เดือนจักหน่อย เลยใส่หอยประมาณจักหน่อยหนึ่งอ่านั่น ประมาณนั้นนะครับ ไปขึ้นรถเรา เราก็ถอยออกถอยเสร็จแล้ว โอ้ แชะนะครับ ฝนกำลังสิมาขึ้นนะเนี่ย อ๋อทรายกองยังไงครับเพราะว่าเขาดูดไว้ ดูดไว้เพื่อแบบน้ำมันจะท่วมไงครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปกองสต็อกข้างนอกหมดแล้วคิดว่า เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งกันเอ่อเขาสั่งกันนะครับว่า มันจะเกินสิขาดปานใดนี่คือใส่หนักหนาคักแท้นะครับ <laughs> ต้องไปเกียร์เองอีกแล้วนะครับ เนี่ยอ๋อมาหอดตะสั่งละ ยอม ขาดเกินมาเนาะ <laughs> โอ้ตาย ขาดก็ต้องได้ขับไมโครอีกนะครับ เกินก็ต้องได้ขับไมโครอีก ไอ้สัส ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า เอาไปลงจักหน่อยหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เคลียร์ไปข้างหลังแป๊บหนึ่ง โอ้ไมโคร มาตัดจังไหนล่ะรุ่นนี้ <laughs> ตายแล้วนะครับ อะไรครับเนี่ยนะครับ เราก็ตัก ทรายใส่รถเสร็จแล้วนะครับ อ๋อ ไป ไปต่อครับผม แปลบินแปลบินนะครับ อุ๊ย นึกที่แรกนึกว่าห้องน้ำบ่แม่นนะผมว่าบ้านหมาหรือเปล่า ตัวนั้นอันนี้นี่ น่ารักมากเลย โอ้ออฟฟิศโคตรใหญ่อะครับอยู่นี่ อุ้ย มีผู้สาวบ่ล่ะ สิคือคือสิกล้าเว้า กับเขา ไปเบิ่ง ฉบับ ของยูยูสมาร์ท ครับ ครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ได้ประมาณนี้ครับ บอครับบ่เป็นอย่างครับผมเบิ่งบินซื่อครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมนะครับ ใหญ่มากเลยครับ ไปเราเดินทางต่อครับผม โอ้ยเมื่อแต่ล้างรถเมื่อวานก่อน เปื้อนอีกแล้วครับผมเออรถผม บ่รอเลย <laughs> เหลือตัวแต่กระบะตะลุกอยู่แหละ ยับนะครับยับ อันนี้ก็ เส้นนี้ก็น่าจะไปอำเภอเมืองยางหรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจ ไป ไปครับดันต่อกันยาวๆครับผม ต้องกลับไปนี่ผมต้องไปวิ่งหินอีกนะเนี่ย ค่ำมืดตึ๊บ พอดี แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับนะครับมันก็เราก็ ดิ้นรนต่อไป อย่าท้อครับอย่าท้อ ความจนนี่แหละครับทำให้เรา รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับ ชีวิตเราเองนี่แหละครับ ก็ความจนทำให้คนกลายเป็นหมานะครับ เงินตราทำให้หมากลายเป็นคนครับผมนะ ปกติครับนะครับเรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใครนะครับผมนะ แต่ก็พยายามทำดีให้มันดีที่สุดนะครับวันนี้ครับ ใครจะมองเรายังไงก็ช่างครับนะครับ แต่เราวันนี้เราทำให้มันดีนะครับ แล้วก็ทำเวลา วินาทีสุดท้ายให้มันดีที่สุดเนาะนะครับ แล้วแต่ใครจะมองนะครับผม ผมไม่สนใจหรอก เราก็ฝ่าไฟแดงแล้ว ต่อให้เราทำดีมากเพียงใดนะครับ ก็จะไม่ดีพอสำหรับคนที่ไม่พอดีนะครับผม แล้วแต่ครับเราเดินหน้าต่อครับ แล้วก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ไงก็กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับ